สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับผู้การกรนะครับฟอร์ดสุขุมวิทหกสิบสองนะครับวันนี้ครับกลับมาพบกันอีกครั้งอย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันนะครับ วันนี้นะเราอยู่กันที่ฟอร์ดสุขุมวิทหกสิบสองพร้อมกับรถระดับ high-end สามรุ่นนั่นคือตัวท็อปทั้งสามรุ่นเลยเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ารถระดับ high-end นะครับสามรุ่นนะครับตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับทั้งสามรุ่นที่อยู่ข้างหลังผมผมบอกเลยว่า ระดับล้านขึ้นทั้งนั้นนะเงินไม่ใช่เรื่องปัญหาสำหรับลูกค้ากลุ่มนี้เราดูกลุ่มซ้ายกันเลยดีกว่า กลุ่มคันซ้ายคันซ้ายครับคันนี้ครับตัว Ford Everest นะครับ Titanium Plus ขับสี่นะครับตัวนี้ท็อปที่สุดแล้วเพราะว่ามันเป็นสีขาวมุกมาพร้อมกับเบาะคอนยักนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมกับชุดแต่ง Victor ครับตรงนี้เลย สไตล์แรกผมบอกก่อนเลยนะรูปแบบแรกคือรูปแบบแบบรถครอบครัว นะครับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเดินทางไกลเทคโนโลยีครบคันคันนี้ช่วงล่างมาพร้อมวัดลิงก์ซึ่งแตกต่างกับอีกสองตัวที่ผมจะกล่าวต่อไปดูกันรูปแบบของตัวชุดแต่ง Victor กันก่อน ชุดแต่ง Victor ดุดันแน่นอนตัดกับสีรถขาวตัดดำนะครับมาพร้อมกับไฟนะครับไฟเป็นแบบวิ่งนะครับเป็น Potential นะครับตรงนี้ไฟหน้า Mustang ก็ยังเป็นแบบวิ่งนะครับแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกครับ ก็มีไฟแบบวิ่งให้ด้วย พิเศษครับลองดูที่ ตัวกระจังหน้ากันหน่อยนะครับ กระจังหน้าตัวนี้เป็นม้า Mustang นะครับ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี รอบๆนะครับแล้วก็จะมาพร้อมกับเป็นไฟ แอล อี ดี ตรงกระจังหน้าอีกสามจุด นะสีขาวผมบอกเลยว่ารอๆดูๆแน่นอนนะครับมากันที่ กระจกข้างกันบ้างดีกว่ากระจกข้างตัวนี้ก็เป็นตัวพิเศษเหมือนกันนะครับเพิ่งของแต่งเลยเพิ่งลงเลยนะตัวนี้เป็นแบบไฟวิ่งเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยสำหรับลูกค้าที่เวลาเปลี่ยน อ่าเป็นไฟไฟไฟเลี้ยวนะครับเราดูเบาะอ่าดูอ่ะพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้ตัวบันไดครับผมเปลี่ยนใหม่เห็นไหมครับบันไดมันหายไปบันไดตรงนี้เป็นบันได e-board นะครับเป็นบันไดไฟฟ้า e-board ว้าว ผมบอกเลยว่ารถครอบครัวก็ลุยได้ตอบโจทย์แน่นอนและคันนี้ครับ เป็นกุญแจ keyless นะครับไม่ใช่คันนี้สิทั้งสามคันตรงนี้เป็นกุญแจ keyless ทั้งหมดนะครับก็เหมือนกันทั้งสามดอกเลยผมบอกให้นะครับว่าเวลาเดินเข้ามาใกล้ แค่สอดมือเข้าไปรถปลดล็อกเองอัตโนมัติ นะครับสะดวกสบายไม่ต้องพกกุญพากุญแจดึงกุญแจออกมาจากกระเป๋านะครับและพิเศษอีกอย่างหนึ่ง ตัวเบาะครับกล้องครับ ตัวเบาะตัวนี้ครับเป็นเบาะคอนยักอย่างที่ผมกล่าวไปตอนแรกนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ แล้วเบาะไฟฟ้าแถวที่สามนะครับ สีคอนยักครับ สีน้ำตาลเข้มนะครับ สวยงามครับ มาพร้อมแผงแผงข้างประตูนะครับ แล้วก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ e-pass ทั้งสามทั้งสามตัวเลยนะครับ แล้วก็ลองดูด้านบนกันหน่อยนะครับ ด้านบนตัวนี้เป็น panoramic moonroof นะครับ ตัวนี้ก็สบายๆเลยเดินทางมีลูก มีหลานมีครอบครัวใหญ่ๆ เห็นไหมครับ กว้างขวางด้วยด้วยตัวกระจกหลังคากระจกเนี่ยทำให้รถดูกว้างขวางขึ้นไปอีก ระบบหน้าจอครับ Apple CarPlay Android Auto ครบครัน หน้าจอ แปด นิ้วทัชสกรีนนะครับ มาพร้อมกับระบบ Navigator นะครับ ระบบนำทางในตัว โอเค ผมพาดู ตัวที่สองกันเลยดีกว่านะครับ ตัวที่สองครับ ตัวจบของสายลุยครับ ผมบอกเลยนะครับ ตัวจบของสายลุยเลย ไม่มีอะไรจะลุยมากกว่านี้ได้มากกว่านี้อีกแล้วนะครับ Ford Ranger Raptor ครับ ตัวนี้ไม่ใช่ Raptor X นะ ตัวนี้ Ranger ปกติ แต่ว่าผมมาแต่งโชว์ไง ผมอยากโชว์พูดง่ายๆแหละ <laughs> นะ ชุดแต่งคันนี้ครับ แต่งทั้งคันตรงนี้นะ อยู่ที่ สามแสนกว่าบาทนะครับ ราคารถพื้นฐานของคันนี้ Raptor X นะ อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่งเข้าไปอีก สามแสน เรามาดูกันดีกว่าว่า สามแสนอ่ะ มันมีอะไรบ้างนะครับ กันชนหน้าเด่นๆเลยครับ กันชนหน้า เอ อาร์ บี พร้อมกับไฟตัดหมอกครับ เราสร้างขึ้นใหม่หมดเลยนะครับ ตัวตัวตัวไฟตัดหมอกนะ พร้อมกันชนเหล็ก ผมบอกเลยนะ ดูเหล็ก เดี๋ยวให้เขาดูเหล็กอ่ะ ก็เจ็บอ่ะ เคาะมากกว่านี้ก็เจ็บอ่ะนะ ไฟบาร์ครับ ไฟบาร์ซ่อนอยู่ในกันชนครับ กล้องดูทะเบียนครับ ไม่ต้องคุยอะไรมากครับ ทะเบียนครับผม ทะเบียนรถสามคันรวมกันยังไม่เท่าทะเบียนเลยผมบอกให้ <laughs> นะก็พูดง่ายๆก็ครับลูกค้าลูกค้าระดับ high-end นะครับ เลือกอะไรก็ได้นะ เราพร้อมแต่งให้อยู่แล้ว กระจังหน้าครับ ไม่ใช่ของเดิมนะครับ เราทำใหม่ให้ครับ เป็นไฟ แอล อี ดี เสริมขึ้นมานะครับสามจุดครับ เราเพิ่มเติมขึ้นมาให้ พร้อมลุยพูดง่ายๆนะครับ แม็กยางครับ แม็กยาง แม็กยางก็ทำขึ้นมาใหม่นะครับ อ่า สั่งให้ใหม่นะ ตัวใหม่นี้นะครับ เป็นแม็กของ Fuel นะครับ ขนาดขนาดเปลี่ยนใหม่เป็นขนาด ยี่สิบ นะครับ ขนาด ยี่สิบ คันใหม่ซีรีส์คันใหม่เนี่ยครับ ซีรีส์ยางคันใหม่นี้อยู่ที่ สามศูนย์ห้า นะครับ ทับ ห้าห้า ขอบ ยี่สิบ เต็มซุ้มแน่นอน ผมบอกเลยล้นล้นหล่อๆนะครับ อ่า มีไฟสปอตไลท์ด้วย เพิ่มขึ้นมาตรงฝากระโปรงนะครับ และด้านท้ายยังมีการตกแต่งกันชนเหล็กชุดใหม่นะครับ มี tow bar คือชุดลากจูงแบบใหม่นะครับ พอพูดง่ายๆมันตรงรุ่นน่ะ ตรงรุ่นทั้งหมดเลยนะครับ บอกเลยว่าก็ลุยมากที่สุดมากกว่าอีกสองคันที่อยู่ข้างๆอ่ะ เพราะว่าสามแบบสามสไตล์นะครับลูกค้า อ่า อยากให้กล้องดูทางขวาก่อน รถครอบครัวนะรุ่นแรก มาที่สายลุยกันบ้างอ่ะสายลุยจะเป็น Raptor นะครับ ตัวจบแล้ว ส่วนรุ่นสุดท้ายรุ่นที่สามนะครับ ที่จะมาแนะนำวันนี้นะครับ จะเป็น Ford Mustang นะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่า ลุยไม่ได้นะ ไม่ใช่ลุยลุยแล้วจะมาลุยอีกทีลุยไม่ได้นี่รถสปอร์ตผมบอกเลยว่า โดดเด่นด้วยขุมกำลังแรงม้านะครับสามร้อยหกสิบนะครับผมแรงม้าเอ้ยสี่ร้อยหกสิบแหมเป็นรถแรงม้าให้เขาร้อยร้อยร้อยแรงม้าได้ไงเนี่ยสี่ร้อยหกสิบนะครับแรงบิดห้าร้อยหกสิบนิวตันเมตรนะครับผมบอกเลยว่าแรงขาดใจนะ มาพร้อมกับกระจังหน้าม้า Mustang นี่คือโดดเด่นคือโดดเด่นของแท้ๆเลยนะที่ลูกค้าหลายๆท่านอ่ะชอบเอาไปติดเพิ่มเติมสำหรับตัว Ranger และ Everest นะครับไฟหน้านี้ Mustang ของแท้เป็นอย่างนี้ครับมาดูกันหน่อยไฟหน้า Mustang ของแท้ นะครับ อ่าฮะ นะซีรีส์ยางครับคันนี้ครับพิเศษหน่อยนะครับจะเป็นแม็กขอบสิบเก้านะครับตัวนี้จะเป็นซีรีส์ยางอยู่ที่สองห้าห้า สี่สิบ ขอบสิบเก้าก็อาจจะหายากหน่อยแต่ผมบอกเลยว่าไม่ยากเกินกำลังที่เราจะเปลี่ยนให้ลูกค้าได้นะครับแม็กแท้ครับจากเมืองนอกคันนี้รถ import นะครับไม่มีผลิตไทยนะครับต้องสั่งนะครับคันนี้และคันนี้เป็นรูปโฉมตัวเก่านะครับแรงม้าแรงบิดจะมากกว่าโฉมใหม่โฉมใหม่ผมต้องบอกก่อนโฉมใหม่มันเป็น Recaro Recaro ก็คือแม็กใหม่มีเพจบอกห้าสิบห้าปีนะครับเบาะเป็น Recaro แต่ตัวนี้ครับ แรงบิดแรงม้าจะมากกว่าถึงสิบตัวแรงม้าแรงม้าด้วยแรงบิดด้วยอย่างละสิบตัวนะครับฟังเสียงกันหน่อยดีกว่าเดี๋ยวจะไม่เชื่อว่าแรงจริง ว้า จะว่าทำไมนะ แรงขาดใจผมบอกเลยนะครับ แรงแบบโอ้โหหูดับตับไหมอย่างที่บอกครับสามรุ่นนี้มันใช้งานคนละแบบนะครับก็น่าจะเพียงพอต่อการตัดสินใจของลูกค้าแล้วลูกค้าชอบรุ่นไหน ชอบสไตล์ไหนนะครับครอบครัวลุยได้พอสมควร ลุยเต็มที่เลยลุยลุยเต็มพิกัดเลยนะครับส่วนคันนี้ครับ รอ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 จอดผับอะพูดง่ายๆจอดหน้าผับอะนะรอรอผู้บริหารนะครับอ่าโอเคงั้นวันนี้ก็ผมขอจบเพียงแค่นี้ดีกว่านะครับส่วนโปรโมชั่นครับผมไม่เกิดเอ่ยไว้ในการถ้าสนใจโปรโมชั่นนะครับทุกรุ่นนะครับไม่ว่ารุ่นไหนก็ตามนะครับติดต่อผมได้เลยเบอร์อยู่ข้างล่างนี้นะครับ ไลน์ ไอ ดี อยู่ข้างล่างนี้ติดต่อได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็ถ้ามีปัญหาเรื่องเครดิตเครดิตอะไรต่างๆนานาก็โทรปรึกษาได้ตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมเพจกันก่อน ไป